บทที่ 49 โชคที่หายไป กู้เหยียนเฟยมองย้อนกลับไปและเดินออกไปต่อไป เธอมีบางอย่างที่ต้องทำจริงๆหลังจากออกจากเจียหุยหยวนเธอขอให้คนขับพาเธอไปที่ฉงฟางจ้ายฉงฟางจ้ายตั้งอยู่ในถนนเจิ้นหัวซึ่งเป็นถนนที่มีชีวิตชีวาและเจริญรุ่งเรืองที่สุดทางตอนใต้ของเมือง มีร้านค้ามากมายสองข้างทาง ทั้งร้านอาหารร้านขายผ้าร้านขายสีและร้านขายอาหาร เกือบทุกร้านร้านเก่าแก่ชื่อดังในกรุงปักกิ่ง ตามท้องถนนคนเดินถนนรถยนต์และม้าเข้าออกในถนนที่คับคั่งไปด้วยผู้คนและเสียงครึกครื้นฉงฟางจ้ายเป็นร้านอาหารสองชั้นสุดถนน ตอนนี้มีนักดื่มไม่มากนักในร้านอาหารและมีเพียง2หรือ3โต๊ะในล็อบบี้ที่ชั้นหนึ่ง ทันทีที่เจ้าของร้านเห็นโทเค็นที่กู้เหยียนเฟยมอบให้ เขาก็ทักทายเธอเป็นการส่วนตัวอย่างอบอุ่นและให้ขึ้นไปที่ชั้นสอง ไปห้องที่นั่งส่วนตัวที่ปลายสุดทางเดิน คุณหนูมาถึงแล้วครับ เจ้าของร้านเคาะประตูห้องส่วนตัวสองครั้งก่อนแล้วจึงเปิดประตูให้กู้เหยียนเฟยอย่างขยันขันแข็ง ในที่นั่งที่หรูหรากลิ่นหอมของไวน์จางๆกระทบใบหน้า ที่นั่งอยู่ข้างหน้าต่างเป็นชายหนุ่มร่างเพรียวในชุดขาวหิมะ หลังจากที่กู้เหยียนเฟยเข้ามาเจ้าของร้านก็ปิดประตูอีกครั้ง กู้เหยียนเฟยและชูอี้เป็นเพียงสองคนที่เหลืออยู่ในห้องที่นั่งส่วนตัว ทำให้สถานที่เงียบสงบเป็นพิเศษ เชิญนั่ง ชูอี้ยกแขนขึ้นอย่างสง่างามเพื่อเชิญกู้เหยียนเฟยนั่งลง กู้เหยียนเฟยนั่งลงตรงข้ามเขาและชำเลืองมองข้อมือซ้ายของเขาโดยไม่รู้ตัว นึกถึงช่วงเวลาที่ชิงกวงข่วนเล็บของมันบนข้อมือของเขา แขนเสื้อสีขาวเหมือนหิมะปักด้วยลวดลายเมฆอันละเอียดอ่อนด้วยด้ายสีเงินและไม่มีรอยเล็บของแมวติดอยู่เลย เธอหัวเราะออกมาดังๆแล้วมองดูกระดานหมากรุกไม้ที่อยู่ข้างๆเธอ บนกระดานหมากรุกมีตัวหมากรุกขาวดำกระจัดกระจายเท่าๆกันและพวกมันก็แบ่งเท่าๆกัน กู้เหยียนเฟยเพียงแค่มองดูมันครั้งแรกไม่ได้นึกอะไร แต่เมื่อเธอพิจารณามัน เธอก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เกมหมากรุกตรงหน้าเธอดูคุ้นเคยจริงๆเห็นได้ชัดว่าเป็นเกมที่ยังเล่นไม่เสร็จระหว่างเธอกับเขาในเมืองตันหยาง ครั้งสุดท้ายคือหมากสีขาวที่เคลื่อนไหวครั้งสุดท้าย กู้เหยียนเฟยเลิกคิ้วหยิบหินสีดำขึ้นมาจากกล่องหมากรุกแล้ววางลงบนกระดาน ชูอี้ยิ้มเบาๆและรินไวน์ให้เธอหนึ่งแก้ว ลองไวน์ตูซูดูสิ กลิ่นของไวน์ในอากาศเริ่มเข้มข้นขึ้นผสมกับกลิ่นยาเล็กน้อย กู้เหยียนเฟยหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบไวน์เพื่อลิ้มรสกลิ่นหอมหวานและสมุนไพรของไวน์ เธอหรี่ตาลงอย่างพึงพอใจ และเห็นชูอี้ที่อยู่ตรงข้ามเขาค่อยๆยกม่านไม้ไผ่ด้านบน ทำท่าให้เธอมองออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆถนนด้านนอกมีเสียงดังและมีชีวิตชีวา รถม้าเรียบเคลือบสีดำหรูหราจอดอยู่หน้าร้านอาหารอีกแห่งฝั่งตรงข้าม ชายหนุ่มสองคนที่มีรูปลักษณ์ต่างกันเดินออกจากร้านอาหารเคียงข้างกัน คนหนึ่งอายุประมาณ20กว่าปีอีกคนดูเยาว์วัยกว่า ชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมผ้าสีม่วงเข้มลวดลายงดงาม เขาดูหยิ่งและสง่างาม เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้าชายคัง ชูโหยว กู้เหยียนเฟยเหลือบมองไปที่รถม้าสีดำที่ประตูร้านอาหาร และพบสัญลักษณ์กล้วยไหมสีทองสลักอยู่บนหลังคา กู้เหยียนเฟยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็จำเครื่องหมายกล้วยไหมได้จึงเลิกคิ้วแล้วถามว่าตระกูลไหลหยวน เครื่องหมายกล้วยไม้นี้เป็นสัญลักษณ์ของตระกูลหยวนในหยางโจว และตระกูลหยวนเป็นตระกูลกำเนิดของไทเฮาในปัจจุบัน ในความเป็นจริงกู้เหยียนเฟยไม่ค่อยรู้เรื่องตระกูลขุนนางเหล่านั้นมากนัก เธอรู้แค่ว่าตระกูลหลักสี่ตระกูล ได้แก่หวัง เซี่ย หยวนและเซียวเป็นตระกูลชนชั้นสูง ใช่ ชูอี้ยกแก้วไวน์ขึ้นหมุนแก้วอย่างสบายๆด้วยนิ้วเรียวยาวของเขาและถอนหายใจ ไม่มีตระกูลที่ต่ำต้อยในชนชั้นสูงและไม่มีตระกูลขุนนางในชนชั้นล่าง สิ่งที่เขาพูดคือระบบของจงเจิ้ง9ชั้น ก่อนการสถาปนาราชวงศ์จิงราชวงศ์ฮั่นจินเว่ย และราชวงศ์อื่นๆได้ใช้ระบบการแบ่งตามระบบจงเจิ้ง9ชั้น เจ้าหน้าที่จึงรวมตัวกันและค่อยๆก่อตั้งครอบครัวบางครอบครัวขึ้น เพื่อประโยชน์ของกำไรและเงินเดือนข้าราชการหลายรุ่น ตระกูลชนชั้นสูงเหล่านี้ครอบครองที่ดินในท้องถิ่นจำนวนมากและดำรงตำแหน่งสูงมาหลายชั่วอายุคน สถานะของพวกเขารุ่งเรืองตลอดระยะเวลาหลายร้อยปี พวกเขายังมีกองทัพเป็นการส่วนตัว ซึ่งหมายความว่าพวกเขาปกครองรัฐและเทศมณฑลที่พวกเขาตั้งอยู่ แม้แต่อำนาจทางการก็เกือบจะถูกควบคุมโดยตระกูลขุนนางเหล่านี้ หลังจากการสถาปนาราชวงศ์ต้าจิง จักรพรรดิไทซูยังได้ทรงตั้งพระทัยที่จะทำให้ตระกูลระดับสูงเหล่านี้อ่อนแอลง และพยายามใช้ระบบการตรวจสอบของจักรพรรดิในราชสำนัก น่าเสียดายที่ประเทศเพิ่งก่อตั้ง เวลานั้นหลักฐานยังไม่มั่นคง อาณาจักรเย่ทางตอนใต้ก็เริ่มจะเคลื่อนไหว จักรพรรดิไทซูยังไม่สามารถทำอะไรได้ในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่พักไว้ชั่วคราวเท่านั้น ชูอี้มองลงไปที่หน้าต่างและสายตาของเขาจ้องมองไปที่ชายที่อยู่ถัดจากเจ้าชายคัง เขาเป็นชายในชุดคลุมผ้าทอมีรูปร่างสูงปานกลางและมีรูปร่างหน้าตาสง่างาม นี่คือหยวนเจ้อหัวหน้าคนต่อไปของตระกูลหยวน ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าชายคัง ชูอี้แนะนำ ไทเฮาหยวนเป็นพี่สาวโดยสายเลือดของหัวหน้าตระกูลหยวนคนปัจจุบัน และยังเป็นป้าโดยตรงของหยวนเจ้อด้วย ย้อนกลับไปเมื่อจักรพรรดิไทซูเลือกหญิงสาวให้เป็นราชินีของเขา เขาไม่ได้เลือกลูกสาวจากตระกูลขุนนางแต่เลือกจากตระกูลหลิวจากตระกูลที่ยากจน เพราะเขาจงใจปราบปรามตระกูลขุนนาง อย่างไรก็ตามหลังจากการสิ้นพระชนของราชินีหลิว จักรพรรดิผู้ล่วงลับยังคงแต่งงานกับหยวน ซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลขุนนาง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นสัญญาณว่าจักรพรรดิผู้ล่วงลับแสดงความปรารถนาดีต่อตระกูลระดับสูง ตอนนี้ข้าราชบริพาร1 ใน 4ได้รับเลือกโดยตระกูลขุนนาง รวมถึงทายาทสายตรงของตระกูลหยวนด้วย ชูอี้ยกมุมริมฝีปากขึ้นด้วยรอยยิ้มดวงตาของเขาชัดเจนและเย็นชา ครอบครัวระดับสูงเหล่านี้ซึ่งเป็นขุนนางมาหลายปี รวมตัวกันในราชสำนักเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง และแม้แต่จักรพรรดิก็ต้องถูกจำกัดโดยพวกเขา หลังจากที่เขากลับมาปักกิ่งในครั้งนี้ พ่อของเขาตั้งใจที่จะปล่อยเขาขึ้นปกครอง แต่ข้าราชบริพารของครอบครัวเหล่านี้ร่วมกันต่อต้าน ชูอี้หยุดและไม่พูดอะไรอีก ชิ้นส่วนหมากสีขาวในมือของเขาวางไปบนกระดานหมากรุกเบาๆ กู้เหยียนเฟยผู้ชาญฉลาดเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของชูอี้ จากคำพูดไม่กี่คำเหล่านี้คำว่าข้อจำกัดอันเลวร้ายไม่เพียงพอที่จะอธิบายได้ เมื่อคิดถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมืองตันหยาง กู้เหยียนเฟยก็ยิ้มเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าชูอี้ทำอะไรได้มากนัก กู้เหยียนเฟยจ้องไปที่ใบหน้าของชูอี้ด้วยความสนใจ แสงสีทองที่อยู่นอกหน้าต่างทำให้ใบหน้าของเขานุ่มนวลและสวยงามกว่าปกติ ราวกับหยกแกะสลักอย่างประณีต ชูอี้มองกลับมาที่เธออย่างเงียบๆภายใต้การถูกจ้องมองเช่นนี้การแสดงออกของชูอี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และเขาไม่แม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้าของเขา ในห้องนั่งเล่นก็เงียบสงบ กู้เหยียนเฟยจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ยิ้มด้วยความสนใจและกระซิบเบาๆว่า แน่นอนอยู่แล้ว ชูอี้เลิกคิ้วขวาขึ้นเล็กน้อยแล้วมองดูเธออย่างสงสัย กู้เหยียนเฟยไม่ได้พูดอะไรต่อ แน่นอนว่าเขาไม่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากสวรรค์เช่นกัน เช่นเดียวกับตัวฉันเอง บทที่50เชื่อใจ กู้เหยียนเฟยอดไม่ได้ที่จะคิดถึงตัวเอง ในชีวิตของเธอในอาณาจักรเหยาหลิงเธอไม่มีพ่อหรือแม่ และอาจารย์ของเธอมารับตัวไปเมื่อเธออายุ5 ขวบ อาจารย์เคยคำนวณโชคลาภของเธอและบอกว่าเธอถูกกำหนดให้ ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากสวรรค์ และถูกสวรรค์ทอดทิ้ง คนธรรมดาจะใช้เวลาเพียง1 ปี แต่เธออาจต้องใช้เวลานานกว่านั้นและความพยายามมากกว่า100 เท่าเพื่อชดเชยข้อบกพร่องในโชคชะตาของเธอ มันหาที่เปรียบไม่ได้กับลูกหลานแห่งโชคและที่รักแห่งสวรรค์ ดังนั้นแม้ว่าเธอจะมีทักษะที่ดีแต่การฝึกฝนของเธอก็ไม่ได้ราบรื่น แม้ว่าเธอจะพยายามอย่างดีที่สุด เธอยังต้องใช้เวลาเกือบ200 ปีกว่าจะได้โอกาสโจมตีกิเลส แต่เธอกลับถูกปีศาจภายในจากชาติก่อนของเธอมาแบกรับอีกครั้ง ทำให้ตกอยู่ในหายนะและกลับมาสู่โลกใบเล็กนี้ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของกู้เหยียนเฟยก็แสดงท่าทียินดี แต่ยังมีความเห็นอกเห็นใจและความโศกเศร้าอยู่บ้าง พูดแล้วพวกเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันจริงๆเมื่อนึกย้อนกลับไปตอนที่กู้เหยียนเฟยกำลังเล่นหมากรุก เธอไม่เมตตาเลยหินสีดำทุกก้อนฆ่าหินสีขาวทั้งหมดอย่างอุกอาจ ชูอี้สับสนกับการแสดงออกถึงความสงสารและความสนุกสนานของเธอ เขาค่อยๆวางชิ้นสีขาวออกจากนิ้วของเขา เกมหมากรุกเปลี่ยนไปอีกครั้งเนื่องจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้ ตัวหมากสีดำที่เดิมได้เปรียบแต่ตอนนี้ตัวหมากขาวดำต่อสู้อย่างเท่าเทียมกัน กู้เหยียนเฟยมองดูเกมหมากรุกที่เท่าเทียมกันตรงหน้าเขา เม้มริมฝีปากแล้วยิ้ม เธอหยิบแจกันขนาดเล็กที่มีดอกไม้สีฟ้าบนพื้นหลังสีขาวออกมาจากแขนเสื้อของเธอแล้ววางลงบนโต๊ะ ถ้าคุณต้องการป่วย คุณเพียงแค่ต้องกินยา1 เม็ด ภายในเดือนหน้าชีพจรของคุณจะแสดงชีพจรที่อ่อนแอพร้อมกับชี่และเลือดที่ไม่เพียงพอ เช่นเดียวกับคนไข้ที่มีความบกพร่องแต่กำเนิด กู้เหยียนเฟยผลักขวดให้วางต่อหน้าชูอี้ หลังจากนั้นหยุดชั่วครู่เธอไม่ลืมที่จะกล่าวเสริม ยาของฉันจะไม่ทำร้ายคุณ ชูอี้ยิ้มเบาๆราวกับว่าเขาอ่านใจเธอได้แล้วพูดว่า ฉันรู้ แสงเล็กๆปรากฏขึ้นในดวงตาที่คล้ายนิลสีดำของเขา การเผชิญหน้า3 ครั้งก่อนหน้านี้ทำให้ชูอี้รู้ว่ากู้เหยียนเฟยมีความสามารถมาก ดังนั้นเมื่อเขาอยู่ที่คฤหาสน์ของเจ้าชายจริงในวันนั้น เขาจึงไปที่รถม้าเพื่อคุยกับเธอสัก2-3 คำ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งและฉลาด ทั้งสองมีรอยยิ้มในดวงตาของพวกเขาแลกเปลี่ยนรอยยิ้มโดยปริยาย ชูอี้หยิบขวดเล็กๆบนโต๊ะเทยาในขวดเข้าไปในปากของเขาแล้วกลืนยาลงไป กู้เหยียนเฟยมองทุกการเคลื่อนไหวของเขายิ้มและคิดกับตัวเอง ผู้ชายคนนี้กล้ากินทุกอย่างที่ฉันให้จริงๆหรือ ความไว้วางใจจากชูอี้นี้ทำให้เธอมีความสุขมาก เมื่อเธอมีความสุขเธอก็ไม่สามารถซ่อนมันไว้ได้เลย รอยยิ้มของเธอสดใส เธอรู้สึกว่าทั้งสองคนเหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีจากสวรรค์ และพวกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะนั่งเฉยๆและรอความตาย สวรรค์จะไม่เข้าข้างคนคนหนึ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ถูกเลือกก็ตาม และสวรรค์จะไม่ดูหมิ่นบุคคลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นพวกเขาต้องไม่สิ้นหวัง ลมหนาวพัดมาและม่านไม้ไผ่ที่ยกขึ้นครึ่งหนึ่งก็ส่งเสียงกรอบกรับเบาๆ คนรับใช้กระซิบบางอย่างที่หูของชูโหย ชูโยที่กำลังจะขึ้นรถมาหยุดชะงักทันที และเงยหน้าขึ้นมองและเห็นชูอี้อยู่ที่หน้าต่าง ทั้งสองมองหน้ากันเงียบๆโดยไม่มีใครละสายตาจากไป หยวนเจ้อซึ่งอยู่ข้างหลังเห็นว่าชูโยยังไม่ได้ขึ้นรถม้าจึงตะโกนเตือนเบาๆ ฝ่าบาท ชูโยยังคงนิ่งเงียบโดยยังคงเงยหน้าขึ้นมองชูอี้จากหน้าต่างชั้นสอง แล้วพูดเบาๆ เขาคือชูอี้ ในเมืองหลวงแห่งนี้มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเรียกองค์ชายใหญ่ซึ่งเป็นรัชทายาทด้วยชื่อของเขาได้อย่างตรงไปตรงมา หยวนเจ้อสะดุ้งและเงยหน้าขึ้นตามสายตาของชูโหย และพบกับใบหน้าหล่อเหลาและไม่คุ้นเคยข้างม่านไม้ไผ่ แสงอาทิตย์อันอบอุ่นในฤดูหนาวสาดเบาๆบนม่านไม้ไผ่ของหน้าต่างชั้นสอง และสามารถมองเห็นร่างเงาและสง่างามนั่งอยู่ตรงข้ามกับชูอี้ด้านหลังม่านไม้ไผ่อีกอัน หยวนเจ้อมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงไม่ชัดเจน เขาบอกได้เพียงว่าเธอมีรูปร่างที่สง่างามและนุ่มนวลของเธอเท่านั้น ที่เผยให้เห็นผ่านช่องว่างในม่านไม้ไผ่ หยวนเจ้อมองดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันไปถามชูโหย ฝ่าบาท เมื่อองค์ชายใหญ่กลับมาปักกิ่งแล้วเขาเคยไปที่ว่าราชการที่พระราชวังหรือไม่ ไม่เคย ชูโหยส่ายหัวดวงตาคมแวววับท่ามกลางแสงแดด แสงนั้นคมราวกับดาบและเสียงของเขาก็เย็นชาลง ไทเฮามีเจตนาเช่นนี้ ใบหน้าของหยวนเจ้อยืดตรงและเขาก็ลดเสียงลงแล้วพูดว่า คุณอย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นอันขาด ไทเฮากำลังทดสอบสิ่งนี้หากไทเฮาได้รับสิ่งที่ต้องการ ขั้นตอนต่อไปคือการสถาปนาเจ้าชาย ฮึ่มองค์ชายใหญ่ไปอาณาจักรเย่เมื่ออายุได้10 ขวบ คนอาณาจักรเย่เหล่านั้นให้ความรู้เขาเป็นอย่างดี และเขาเป็นศัตรูกับอาณาจักรเย่ได้อย่างไร ดูสิตอนนี้เขาเพิ่งกลับมาท่องเที่ยวพร้อมกับสาวงามอย่างอุกอาจจริงๆ หยวนเจ้อเยาะเย้ยอย่างเหยียดหยาม ฉันได้ยินมาว่าองค์ชายใหญ่มีความอ่อนแอตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เขาไม่มีความสามารถหรือคุณธรรม และเขาอ่อนแอเกินกว่าจะทำงาน ช่างเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ชูโยถอนสายตาและหรี่ตาเรียวลงด้วยความคิด เขาและชูอี้ถึงแม้จะมีศักดิ์เป็นอาหลานกัน แต่พวกเขาก็มีอายุใกล้เคียงกัน แต่ชูอี้อาศัยอยู่กับพ่อของเขาในราชวังตะวันออกมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาพบกันเพียงไม่กี่ครั้งในช่วงวันหยุดและไม่มีการติดต่ออื่นใด ต่อมาชูอี้ไปหนานเย่เพื่อเป็นตัวประกันและเขาจะอยู่ที่นั่นถึง8 ปี นับตั้งแต่ชูอี้กลับมาที่ปักกิ่งเมื่อเดือนที่แล้ว เขาได้พบกับหลานชายของเขาเพียง3 ครั้งเท่านั้น ครั้งหนึ่งคือวันที่ชูอี้กลับมาที่พระราชวัง ครั้งที่สองคือที่พระราชวังโชกังของไทเฮา และครั้งที่สามคือวันนี้ เขามองไม่เห็นหลานชายคนนี้อยู่ในสายตา หลังจากหยวนเจ้อคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวเสริมอย่างระมัดระวัง แม้ว่าองค์ชายใหญ่จะไม่มีความสามารถ แต่เขาก็เป็นองค์รัชทายาท ฝ่าบาทถือว่าเบาใจเกินไปและปล่อยให้เขากลับมาเมืองหลวงทั้งยังมีชีวิตอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชูอี้เสียชีวิตระหว่างทางกลับเมืองหลวง ตอนนี้พวกเขาสามารถกอบกู้ปัญหาได้มากมายแล้ว ชูโยเงียบลงริมฝีปากบางของเขาเม้มเป็นเส้นตรงดวงตาของเขามืดมน เมื่อเห็นว่าเขาดูผิดปกติไปหยวนเจ้อจึงถามว่า ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรฝ่าบาท ชูโยพิจารณาคำพูดอย่างรอบคอบแล้วพูดช้าๆชูอี้ซ่อนตัวอยู่ลึกมากหรือไม่เขาก็โชคดีมาก ทุกครั้งที่เขานึกถึงเมืองตันหยางชูโยไม่อาจเข้าใจได้เลย ราวกับว่าเขาอยู่ในหมอกอันกว้างใหญ่ ตั้งแต่วินาทีที่ชูอี้เข้าสู่ดินแดนของราชวงศ์ต้าจิง ชูโยก็ให้คนไล่ตามล่าเขา แต่ชูอี้ก็หลบหลีกหนีเขาได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาคำนวณว่าชูอี้จะต้องผ่านเมืองตันหยางเมื่อเขาต้องการกลับปักกิ่ง ดังนั้นเขาจึงส่งคนไปรอดูที่เมืองตันหยาง เมืองตันหยางเป็นดินแดนของเขาและเหอจือฟู่เป็นคนของเขา ตราบใดที่ชูอี้มาที่เมืองตันหยางเขาจะไม่สามารถลอยนวลออกไปได้ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างผิดพลาดในแผนของเขา ชาวอาณาจักรเย่สร้างปัญหาในเมืองตันหยางและเผาสำนักงานคฤหาสน์ตันหยาง สร้างความตื่นตระหนกให้กับเมืองตันหยางทั้งหมด บทที่ 51 ความพ่ายแพ้ เมื่อข่าวไปถึงเมืองหลวงชูโยก็ตกใจ เขาได้บรรลุข้อตกลงกับชาวเย่อย่างชัดเจน และจักรพรรดิเย่ก็ระบุในจดหมายด้วยว่า เขาจะส่งใครสักคนไปที่เมืองตันหยางเพื่อหารือกับเขาโดยละเอียด ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ชาวเย่กลับหันมาต่อต้านเขาทันที ตัดความสัมพันธ์กับเขาโดยกล่าวหาว่าเขาร่วมมือกับองค์ชายใหญ่ ชูอี้ก็อยู่ในเมืองตันหยางเช่นกันเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไป แต่เมื่อจะบอกว่าชูอี้เป็นคนทำ ก็ดูเหมือนจะไม่มีเบาะแสเพียงพอที่จะยืนยันเรื่องนี้ ชูอี้ไม่ได้ทำอะไรผิดปกติตั้งแต่เขากลับมาปักกิ่ง เขาดูป่วยมาตลอดและไม่ค่อยได้เจอคนนอก เขาเพิ่งไปคฤหาสน์ของเจ้าชายจริงเมื่อไม่กี่วันก่อน หยวนเจ้อก็ครุ่นคิดเช่นกันและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม สรุปว่าองค์ชายใหญ่ยังเป็นภัยคุกคามถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ชูโยพยักหน้าเล็กน้อยในความเงียบ ฝ่าบาทพระองค์อยากเห็นหรือไม่ว่าใครคือคนสนิทขององค์ชายใหญ่ หยวนเจ้อมองเงาร่างเงาข้างๆชูอี้อีกครั้งและคิดกับตัวเองว่า องค์ชายใหญ่มีอายุ18ปีแล้วถ้าเขาไม่เป็นตัวประกันในเย่มานานหลายปี ก็คงแต่งงานแล้ว เช่นเดียวกับที่ไทเฮากังวลเกี่ยวกับการแต่งงานของเจ้าชายคัง องค์จักรพรรดิก็ทรงคิดถึงการแต่งงานขององค์ชายใหญ่เช่นกัน เดิมทีชูโยต้องการจะปฏิเสธเขาไม่ได้สนใจเพียงแค่ผู้หญิงเลย แต่เมื่อคำพูดมาถึงริมฝีปากของเขามีบางอย่างสะเตือนใจในใจ และเขารู้สึกว่าภาพเงาที่เห็นเมื่อกี้นี้ผ่านช่องว่างในม่านไม้ไผ่ดูเหมือนจะคุ้นเคยเล็กน้อย นอกจากนี้เขายังเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและจ้องมองไปที่เงาร่างที่พร่ามัวและนุ่มนวลที่หน้าต่าง เด็กสาวที่อยู่ด้านหลังม่านไม้ไผ่โน้มตัวไปข้างหน้า และยกมือขึ้นเพื่อลดม่านไม้ไผ่ที่ยกขึ้นครึ่งหนึ่งลง การกระทำนี้เผยให้เห็นใบหน้าด้านข้างของเธอจากด้านหลังม่านไม้ไผ่ สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในดวงตาของชูโหยวเบื้องล่าง คือเธอนั่นเอง จู่ๆดวงตาของชูโหยวก็เบิกกว้างไม่สามารถปกปิดความตกใจของเขาได้ ฝ่าบาทพระองค์ทรงรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยหรือ หยวนเจ้อเห็นบางสิ่งแปลกๆในสีหน้าของชูโหยว ชูโหยวดูยังตื่นตะลึงอยู่ ทำไมถึงเป็นเธอ ทำไมเธอถึงมากับชูอี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์ของเจ้าชายจริงยังคงอยู่ในความทรงจำของชูโหยว เดิมทีเขาสามารถขอไทเฮาเพื่อแต่งงานกับกวงเอ๋อได้ แต่กลับถูกกู้เหยียนเฟยทำลาย ชูโหยวกำหมัดโดยไม่รู้ตัวและเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ กู้เหยียนเฟยเป็นผู้หญิงบ้านนอกที่เพิ่งมาถึงเมืองหลวง คนสองคนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนี้มารวมตัวกันได้อย่างไร ความรู้สึกไม่แน่นอนนี้ทำให้ชูโหยวรู้สึกรังเกียจมาก ราวกับว่ามีบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา ดวงตาของชูโหยวมืดมัวลง และม่านไม้ไผ่ที่ตกลงมาก็เหมือนกับประตูที่ปิดอยู่ตรงหน้าเขาและหยวนเจ้อ ม่านไม้ไผ่บังแสงแดดโดยตรงจากนอกหน้าต่าง กู้เหยียนเฟยรู้สึกสบายขึ้นมากเมื่ออยู่บนเบาะและปรับท่านั่งของเธอให้เป็นท่าที่สบายๆ เจ้าของร้านวางขวดชา7 หรือ 8 ขวดและจานเล็กๆไว้บนโต๊ะอย่างระมัดระวัง เขาโค้งคำนับและพูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือชาที่คุณหนูสั่งทั้งสองท่านโปรดพักผ่อนอย่างสบายใจ หลังจากเจ้าของร้านพูดจบเขาก็เดินออกไปอย่างเรียบร้อย ในที่นั่งอันแสนสบายกลิ่นของชานานาชนิดฟุ้งกระจาย ผสมผสานเป็นกลิ่นที่ทำให้มึนเมา กู้เหยียนเฟยมองดูโต๊ะที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มที่เธอเพิ่งสั่ง พับแขนเสื้อขึ้นเล็กน้อยจากนั้นผสมชาข้าวน้ำน้ำผึ้งน้ำเชื่อมกุหลาบและอื่นๆให้เข้ากัน เขย่าหม้อชาเบาๆแล้วเทลงในที่สุด ชาโรยกลีบกุหลาบละเอียดลงในของเหลว เธอเทชา2แก้วจากเหยือก1แก้วสำหรับตัวเธอเองและอีกแก้วหนึ่งให้ชูอี้ และพูดด้วยรอยยิ้ม ลองดูสิ มันเป็นคำขอโทษสำหรับความผิดของชิงกวงของฉัน ฉันตัดเล็บของเขาเมื่อฉันกลับไปในวันนั้น เธอชี้ไปที่ข้อมือของชูอี้หมายถึงเวลาที่ชิงกวงข่วนข้อมือของเขาครั้งล่าสุด ชูอี้แทบจะจินตนาการถึงสีหน้าของแมวน้อยตอนที่มันโดนตัดเล็บได้ คงจะสงสัยและตกใจมาก เมื่อคิดถึงตอนนี้เขาก็หัวเราะเบาๆ ชูอี้ยกมือขึ้นหยิบแก้วชา เขาดื่มช้าๆอย่างละเมียดละไม ในทางกลับกันกู้เหยียนเฟยกลับดื่มมันทั้งหมดในอึกเดียว กู้เหยียนเฟยออกจากฉงฟางใจหลังจากนั้นไม่นานนักและรู้สึกสดชื่นขึ้น ในโอกาสที่หายากเธอไม่ได้กลับไปที่จวนหัวทันทีและเดินไปตามถนนเจิ้นหัว ในชาติที่แล้วของเธอแม้ว่าเธอจะอาศัยอยู่ในเมืองหลวงเป็นเวลาหลายปี แต่เธอก็แทบไม่เคยออกจากคฤหาสน์โห เลย เธอมีเงินที่เพิ่งชนะจากการแข่งขันโปโลเธอจึงไปช้อปปิ้ง นอกเหนือจากการซื้อขนมซองและดอกไม้ผ้าไหมแล้ว เธอยังซื้อชาติเครื่องรางของขลังเข็มเงินและวัสดุยาก่อนที่จะค่อยๆเดินทางกลับ ตอนที่เธอกลับมาที่คฤหาสน์ติ้งหยวนโหก็เกือบจะค่ำแล้ว พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก และแสงระเรื่อของดวงอาทิตย์ที่กำลังตกที่ออกมาจากกลีบเมฆทำให้ท้องฟ้าหลากสีสัน ลมยามเย็นพัดหวีดหวิว และใบมะเดื่อทั้งสองด้านของถนนก็ร่วงหล่นลงมาท่ามกลางฝนตกปรอยๆอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เหลือเพียงกิ่งก้านที่แห้งแล้งทอดยาวไปสู่ท้องฟ้า หลังจากเข้าไปในคฤหาสน์โหผ่านประตูเข้าไป กู้เหยียนเฟยก็เห็นรถม้าคู่ที่มีผ้าคลุมสีเขียวมรกตและมีผู้มุกจอดอยู่ที่ประตูด้านนอก กู้เหยียนเฟยอดไม่ได้ที่จะหยุดชั่วคราว และดวงตาของเธอก็หยุดครู่หนึ่งบนรถม้าอันงดงามที่อยู่ตรงหน้าเธอ นี่คือรถม้าของท่านหญิงแห่งฤทธิ์ซึ่งเธอเคยเห็นในชีวิตก่อน กู้เหยียนเฟยไม่ได้พูดอะไร แต่เจ้าหน้าที่ดูแลแขกข้างๆเธอสังเกตเห็นการจ้องมองของเธอและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูรองท่านหญิงแห่งฤทธิ์มาถึงที่นี่เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ดวงตาของเธอเป็นประกายและมีการแสดงออกที่แปลกประหลาดในตัว เธอแสดงออกถึงความตื่นเต้น กู้เหยียนเฟยเดินไปข้างหน้าท่ามกลางสายลมยามเย็น กู้เหยียนเฟยไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับท่านหญิงแห่งฤทธิ์ ในชีวิตก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอกลับเมืองหลวง เธอและนางหวังได้ไปเยี่ยมชมคฤหาสน์ของเจ้าชายแห่งฤทธิ์ เธอยังจำได้ว่าท่านหญิงของเมืองฤทธิ์จู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับเธอในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ และสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามของเธอเป็นเหมือนเข็มแทงร่างกายของเธอ ในเวลานั้นเจ้าชายของเมืองฤทธิ์แทบจะไม่พูดอะไรจริงจังกับกู้เหยียนเฟยเลย สิ่งที่เธอพูดคือกับครอบครัวหวังและเธอก็แสดงความคิดเห็นประชดประชัน ครู่หนึ่งเธอบอกว่ากู้เหยียนเฟยเป็นสาวบ้านนอกที่มีคำพูดและการกระทำไม่คู่ควรกับการออกงาน ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ากู้เหยียนเฟยมีประสบการณ์อะไรในช่วง 14 ปีที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่ากู้เหยียนเฟยไม่เก่งในการเล่นดนตรี หมากรุก อักษรวิจิตรและวาดภาพแล้วอ่านอักษรจีนไม่ออก ต่อไปจะจัดการบ้านและปกครองลูกน้องได้อย่างไร คำพูดของอีกฝ่ายทำให้กู้เหยียนเฟยรู้สึกละอายใจจริงๆ อยากจะขุดเจาะรูบนพื้นแล้วคลานเข้าไป เหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นชัดเจนในใจเธออีกครั้ง คุณหนูรอง เสียงผู้หญิงที่ตื่นเต้นเล็กน้อยดังมาจากอีกด้านของประตูด้านนอกเรียกกู้เหยียนเฟยออกจากความคิดของเขา ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเธอพูดว่า ฉันรอคุณมานานแล้ว ขณะที่เธอพูดสาวใช้ในชุดสีเขียวก็เข้ามาหากู้เหยียนเฟยจากประตูด้านนอกแล้วพูดว่า คุณหนูรองนายหญิงให้มาตามคุณหนูค่ะ กู้เหยียนเฟยหยุดและมองดูรถม้าที่หรูหราอย่างยิ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่ฟุตอีกครั้ง พระอาทิตย์ตกทำให้เกิดสีสันอันงดงามบนรถม้า เจ้าชายน้อยแห่งเมืองฤทธิ์ได้รับความนิยมอย่างมากในราชสำนัก และตอนนี้สถานะของเขาสูงเกินกว่าคฤหาสน์ติ้งหยวนโหซึ่งตกต่ำไปมาก เห็นได้ชัดว่าการมั่นกับคฤหาสน์โหในตอนแรก มันชัดเจนว่าครอบครัวนี้ไม่ได้ชอบเธอเลย ทำไมถึงยอมรับการตัดสินใจแต่งงาน ไม่ถึงครึ่งปีให้หลังครอบครัวฟางก็พบข้ออ้างที่จะยุติการมั่นหมายโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยอ้างว่าเธออยู่ในรถกับผู้ชายคนหนึ่งในเมืองตันหยาง กู้เหยียนเฟยไม่เคยคิดถึงเรื่องเหล่านี้เลยจนกระทั่งตอนนี้